หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ เราไปติดตามการขยายบริการโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ ครอบคลุมทั่วประเทศ ให้คนไทยมีสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารี เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านเลขาคะท่านเลขาคะตอนนี้โครงการ
นะครับ
30 บาทรักษาทุกที่ขยายไปครอบคลุมทั่วประเทศแล้วนะคะ เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไรบ้างอะคะ
ครับก็ขณะนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 2568 เนี่ยก็ต้องถือว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยได้เข้าสู่นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่แล้วเราใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถเข้ารับบริการได้ทุกที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริการที่ใกล้บ้านนะครับเพราะว่าคำว่า 30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยวัตถุประสงค์ส่วนหนึ่งคือต้องการลดความแออัดในการไปที่โรงพยาบาลดังนั้นทางสปช.ก็ได้มีการเพิ่มนวัตกรรมต่างๆนะครับขณะนี้เรามี 7 นวัตกรรมย่อยตั้งแต่คลินิกแพทย์ประมาณ 1,000 กว่าแห่งนะครับมีร้านยาประมาณ 5,000 กว่าแห่งมีคลินิกพยาบาล 4,000 กว่าแห่งมีคลินิกทันตกรรมอีกประมาณ 400-500 แห่งนะครับมีคลินิกแลบประมาณ100 กว่าแห่งมีคลินิกแพทย์แผนไทยประมาณ 500 แห่งทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยนะครับ 10,000 กว่าแห่งเพื่อกระจายทั่วประเทศเพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับ
การใช้บัตรประชาชนใบเดียวทำให้ดูแลสุขภาพประชาชนสะดวกขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ต้องเรียนว่าการใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยเป็นการทำให้เราทราบสิทธิ์ของเราแล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนและถ้าเราไปรับบริการเนี่ยข้อมูลของเราก็จะถูกบันทึกไว้เมื่อเราจำเป็นต้องไปที่อื่นหรือจำเป็นจะต้องมีการส่งตัวเนี่ยคุณหมอก็สามารถดูประวัติย้อนหลังของเราได้ด้วยนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่านโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยแม้จะอยากให้ไปได้ทุกที่เนี่ยแต่อยากให้ไปใกล้ๆบ้านยังหน่วยนวัตกรรมใกล้ๆก่อนเพื่อให้ลดความแออัดของโรงพยาบาลนะครับ
โครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ครอบคลุมการรักษาพยาบาลอะไรบ้างคะ
จริงๆเนี่ยการรักษาเนี่ยต้องเรียนว่ายังเป็นรักษาทุกโรคเพียงแต่ว่าอาการเบื้องต้นที่เราอาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อยเป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้ยังอยากให้ไปยังหน่วยบริการใกล้ไม่ใช่ทุกครั้งจะต้องไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่เราก็จะเพิ่มบริการพวกนี้ให้มากขึ้นไม่ว่าจะไปปรึกษาเภสัชกรก่อนปรึกษาคุณหมอคลินิกก่อนหรือว่าบางครั้งมีปัญหาทันตกรรมก็ไปพบคุณหมอที่คลินิกทันตกรรมก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้หรือถ้าเราอยู่ที่บ้านมีคนไข้ที่ติดบ้านติดเตียงอาจจะใช้บริการการเจาะเลือดที่บ้านอะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนก็เพื่อเพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ
โครงการนี้จะช่วยขับเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพของไทยในหลายด้านมีอะไรบ้างคะ
จริงๆเป็นการปฏิรูประบบทางเทคโนโลยีส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะยิ่งการเชื่อมข้อมูลของบริการเข้าด้วยกันนอกจากนั้นก็จะมีการเชื่อมระบบที่เรียกว่าบัตรประชาชนเข้าไปด้วย ประโยชน์ของการเชื่อมตรงนี้เมื่อมีการให้บริการที่หลากหลายเนี่ยหน่วยบริการเนี่ยประวัติของผู้ป่วยจะมีความสำคัญมากดังนั้นเวลาผู้ป่วยบางครั้งเดินทางไปรับบริการที่นู่นที่นี่เราก็ไม่ได้กลับไปรับใบส่งตัวในอดีตที่เป็นกระดาษเนี่ยก็สามารถจะดูย้อนหลังตรงนี้ได้นะครับในการขับเคลื่อนหลักประกันสุขภาพเนี่ยต้องเรียนว่ายังมีคนที่กลุ่มหนึ่งที่ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการได้ดังนั้นเมื่อเรามีบริการมากขึ้นโดยรูปนวัตกรรมเนี่ยก็จะทำให้คนกลุ่มนี้เข้าถึงบริการได้มากขึ้นกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราไปโรงพยาบาลอยู่แล้วแล้วเกิดความแออัดบางครั้งอาการเราไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้ก็ช่วยลดความแออัดเพราะฉะนั้น2ส่วนนี้แหละครับจะทำให้ระบบเราสามารถเดินหน้าไปได้ไม่เป็นภาระกับคุณหมอคุณพยาบาลจนกระทั่งระบบเนี่ยไม่สามารถให้บริการได้นะครับ
ทราบว่าในอนาคตนี้จะมีการต่อยอดหรือว่าขยายบริการ 30 บาทรักษาทุกที่เพิ่มเติมอีกหลายอย่างนะคะ อย่างเช่น Caregiver ตู้ห่วงใย แล้วก็การตรวจคัดกรองโรคคืออะไรคะ
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้นะครับดังนั้นเราก็อาจจะมีเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเช่นตู้ห่วงใยที่ใช้ระบบคล้ายๆเป็นการให้บริการทางไกลแต่ว่าให้พี่น้องประชาชนเข้าไปในตู้ไปพูดคุยกับคุณหมอทางไกลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นการให้บริการที่ใกล้ประชาชนมากขึ้นที่เราบอกว่าลดความแออัดดังนั้นในชุมชนการที่เรามีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงบางครั้งเราก็มีการสร้างงานสร้างคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพื่อลดภาระของคุณหมอคุณพยาบาลที่ต้องดูแลคนที่อยู่ในโรงพยาบาลดังนั้นในอนาคตเนี่ยนวัตกรรมพวกนี้จะเพิ่มออกมาเรื่อยๆเพื่อสนับสนุนทำยังไงให้คนไม่จำเป็นต้องไปแออัดที่โรงพยาบาลนอกจากนั้นก็ยังจะเพิ่มบริการให้กับคนที่สามารถเข้าบริการสะดวกขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะทราบว่าในปี 2568 นี้ สปสช.ก็เตรียมเพิ่มสิทธิประโยชน์อีกหลายอย่างให้แก่ประชาชนนะคะ มีอะไรบ้างคะ
จะเป็นเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคจะเห็นว่า ปี 2568 จะเริ่มมีการคัดกรองตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์จะมีการคัดกรองโรคทางพันธุกรรมมีการดูแลเรื่องการคลอดมีการคัดกรองโรคเรื้อรังต่างๆอาจจะใช้อสม.เข้ามาช่วยหรือว่าคัดกรองโรคไตหรือว่ามีการให้วัคซีนใหม่ๆวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกต่างๆเหล่านี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะปรับจุดเน้นของเรามาดูแลในเรื่องโรคเรื้อรังมากขึ้นและโดยเฉพาะการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคมากขึ้นโรค NCD ก็ได้แก่เบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดคงจะขยับจุดเน้นนะครับจากการรักษาพยาบาลไปสู่การสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคและเมื่อจำเป็นต้องการดูแลเนี่ยจะเน้นในการดูแลในชุมชนดูแลใกล้บ้านให้เกิดความสะดวกตรงนี้มากขึ้นนะครับ
ค่ะการดูแลสุขภาพด้วยการตรวจคัดกรองป้องกันโรคจะช่วยลดการเจ็บป่วยรุนแรงลงได้นะคะและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลลงได้อีกด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขามากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
นะครับ
พักสักครู่นะคะช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย